สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็ฝนฟ้าตกเนาะค่ะเนาะดินเปียกดินซุ่มค่ะ ดินซุ่มค่ะ ตกเป็นอาทิตย์แล้วเด้อค่ะเด้อตกก็บ่แห้งหรอกค่ะ ตกนิดๆหน่อยๆพอซุ่มดินบ่ได้ว่าสิตกหลายเนาะค่ะเนาะพุ่นน่ะ อ่าพ่อใบไม้ต้นไม้นั่นใดมีแห้งซื่อๆก็บ่ ตกแห้งหรอกค่ะ ตกหลายมื้อขึ้นมา พื้นดินก็ซุ่มเนาะค่ะเนาะเฮ็ดให้เฮาหนาวเนาะค่ะเนาะ อันนี้ยายใสพามาเบิ่ง ยายใสอันได้หนอกล้วยอันน้ำว้าเตี้ยมาเนาะค่ะเนาะ อัน น้องเคยอันแบ่งให้หนอหนึงเนาะค่ะเนาะหนอน้อยๆเนาะค่ะเนาะ ยายใสมาปลูกไว้พอดีฝนลงมาพอดี ก็เลย มีแห้งบ่ตายดอกได้ได้น้ำฝนน้ำทิพย์บ่ตายเนาะค่ะเนาะปลูกเมื่อวานนี่ค่ะ ขุดขุดขุดโอ้ยบัดอันนั้น ช่วงปลูกเพิ่นบ่นั่นบัดช่วงอัน ปลูกแล้วฝนตกอ้าวก็ดีกันแล้วค่ะเนาะ อ่ะน้ำว้าเตี้ยเตี้ยต้นอวบใหญ่เนาะค่ะเนาะ ลำต้นจะอวบจะใหญ่ยามเขาใหญ่เต็มที่นะ เครือใหญ่ใหญ่ใส่ใส่เห็นไอ้ใส่อันซ่อนค่ะอยู่ข้างๆล่างซักผ้าเนาะค่ะเนาะก็เลยอันน้องเคยก็เลยไปขอซื้อแบ่งปันเพิ่นมาเพิ่นก็บ่ได้อัน ประกาศขายอิหยังดอกค่ะเฮาไปขอแบ่งเพิ่นมา หนอนี่น้อยๆแล้วอีกหนอหนึงใหญ่เติบเนาะนะให้เพิ่น ห้าสิบบาท เพิ่นก็บ่ว่าเอาดอกเนาะเฮาเฮาให้เพิ่นซ้ำเฮาเว้าเฮาให้เพิ่นจังซี่ ค่ะ น้ำว้าเตี้ย เขาเอิ้นน้ำว้าเตี้ย รสชาติแบบใดก็บ่รู้เด้อค่ะเนาะบ่ทันนั่นนั่นแต่ก็ต้องให้เฮา ออกผลออกหยังเฮาได้ซิมเบิ่งเฮาก็สิถ่ายให้มาเบิ่งอีกให้มันใหญ่เจริญเติบโตยายสิถ่ายเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะตอนนี้หน่อน้อยๆนึงค่ะ ต้องใช้เวลาเป็นปีค่ะสิใหญ่เนาะค่ะเนาะ เป็นปีค่ะมื้อนี้ยายใสมาพามาเบิ่งกล้วยน้ำว้าเตี้ยค่ะพันธุ์ เครือใหญ่ๆต้นเตี้ยๆแต่ว่าเครือใหญ่อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนเดี๋ยวใหญ่ๆมายายใสอัปเดตคืบหน้าให้เบิ่งตลอดนะคะเด้อขอบคุณค่ะที่เข้ามาเบิ่งให้กำลังแรงใจ ด้วยดีเสมอมาขอบคุณทุกท่านค่ะเพื่อนๆทุกท่านขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ